นายเนาะลูกเต้าก็ได้ ใส่เงี้ยกับพบนั่น โอ้ยเรียกบ่นั่น
คือพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเลย
พอตะเว้าถึงก็มาแล้ว
อ้าย
มึงไปไสมาฮะกูใส่มึงไปหยอดน้ำคน จนป่านนี้
เอา
ผมก็สิเห็นหน้าฮะ กูไปหยอดกะจังแล้วกูก็ไปกรีด
เออ
เฮ้กูก็อาศัยมึงมาหยอดให้ โอ้ยกูไปหยอดกูได้ลูกไปหยอด
เออผมไปเฮ็ดให้ดอก
ไปเฮ็ดไหนเนี่ยกูเฮ็ดแล้วไปแห้งแล้ว
เฮ็ดแล้วหรอบ่
มึงหัวกันมานี่บ่
เออผมก็มานี่ล่ะ
เมียในพ่อมึงล่ะบ่
จะเฝ้าจมหลาย
โคตรตะสิจมห้วยกับแม่กูเป็นผู้ออกเขาห่ม
อุ้ย
ฮึไม่ยังของมึง
สิเว้าหยังกระโดดกระเขียวอยู่
ว่าถ้ากูสิจมซะเนี่ยกูบ่อนซ่อนดอก
เว้าบ่ได้ดอก
พ่อกับแม่หวัดดีจ้า
สาลูก นะ
จ้าสวัสดีจ้า
ไปล่ะ
สาว
นี่เดี๋ยวมึงคุยน้ำเด็กๆเดินๆซุมื้อ
เออผู้นี้ล่ะ
เฮ็ดงานอยู่ไสล่ะอีหล่า
โอ้ยก็เฮ็ดงานอยู่ออฟฟิศนี่ล่ะแม่ เป็นพนักงานออฟฟิศจ้า
โอ้เป็นพนักงานออฟฟิศดอกตี้ล่ะ
แม่น
เขาหยุดตัว
หาดีได้เท่านี้ติ
เอ้า
เอาตัวเจ้าก็สิบอกให้ผมมีหยังเอาผมหักของผมเนาะ
กูบ่ได้บอกมึงกูบอกเขา
นั่นแหละ บอกเขา
เออ มึงมาหาสมบัติขี้ข้านหลวงนี่บ่ฮะ มาเป่าขี้ข้านหลวงนี่นะมึงก็บ่เบิ่งอย่างตามันแน่ แล้วมันสิหาเลี้ยงหาแก้มได้อยู่ติ
ลูกเขาลูก
ก็มันกูถามคันมันมีคนถามซื้อพูดละหาร้อยกูก็ขายเว้าซื้อรถ
โอ้ยบอกแต่เนาะ